สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตสต็อกรถตู้กันนะคะ โอ้โห เข้ามาอย่างรัวๆแบบนี้ อดใจไม่ได้จริงๆ พลาดไม่ได้เลยพี่ๆคะมองหารถตู้ใช้งานอยู่หรือเปล่าช่วงนี้นะนะคะ การท่องเที่ยวนะ หรือว่าการเปิดเทอมนะนะคะ พี่ๆที่กำลังมองหารถตู้ใช้งาน ไม่ว่าจะใช้ในหน่วยงาน ใช้ในธุรกิจของตัวเองนะคะ เรามีสต็อกมาอัปเดตวันนี้สวยมากๆ เข้ามารัวๆเยอะมากๆนะคะ พี่คะไม่ว่าจะมีถังนะคะ ตัวของนะคะคันนี้เลยเข้ามาสดๆร้อนๆ ตัว Toyota Hiace สองจุดแปด จี แอล คันนี้เป็นตู้บรรทุกนะคะ พี่ๆขาปี สองพันยี่สิบ ด้วย น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้นะ น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะพี่ขานะคะ รถของเราส่วนใหญ่นะคะ แบบสวยทั้งนั้นนะคะ แล้วก็สต็อกเยอะสต็อกเพียบพี่ๆที่กำลังมองหาสต็อกรถตู้อยู่นะคะแล้วชอบนะคะ เข้ามาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ พี่ๆขามีนบุรีกรุงเทพมหานครถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งหรือติดต่อหาอิ๋วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างสามารถ add ไลน์ได้ด้วยพี่ๆขาถ้าชอบนะดูคลิปเต็มให้จบเดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์สต็อกรถตู้กันจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองแล้วอีกหนึ่งช่องอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยอิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะ อดใจไม่ไหวจริงๆนะคะ อัปเดตนะคะ สต็อกรถตู้ของเราพี่ๆค่ะ เอฟ ซี ถามหารถตู้กันเข้ามาเยอะ วันนี้นะคะ บริษัทของเรานะคะ มีสต็อกรถตู้เข้ามาแบบรัวๆอย่างนี้นะคะ ช้าไม่ได้แล้วช้าหมดอดไม่ไหวนะคะพี่คะไม่ได้ไม่ได้จริงๆ ดูนะคะอิ๋วจะพามาชมนะคะ ถ้ากำลังมองหารถตู้ใช้ในธุรกิจ หรือใช้ในครัวเรือน หรือพี่ๆกำลังที่จะเพิ่มเติมธุรกิจนะ แล้วต้องการที่จะใช้รถตู้สวยๆรถหน่วยงานแบบนี้นะคะพี่คะนะคะอ่าราคาดีด้วยบอกเลยสภาพ F สภาพ เอ เอ เลยคันนี้นะคะ ทุกคันเลยรถของเราเกรด A ทุกคันพี่คะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ รถของเรานะ มีนะคะให้เลือกนะ มีให้เลือกแบบเยอะอะเลือกแบบให้จุใจไปเลย ถูกใจคันไหนจัดคันนั้นไปเลยพี่ๆขาสถาบันการเงินนะคะ ดูแลเรามากกว่าสิบสถาบันอ่ะเริ่มนะคะคันนี้คันนี้เริ่มจากนะคะ Toyota Commuter เครื่อง สามพัน คันนี้เครื่อง สามจุดศูนย์ ราคาดี แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แค่แสนต้นพี่ขาดูสภาพนะคันนี้ สวยไหมนะคะอ่าคันนี้ตัวหน้าใหม่หรือเปล่านะคะ ดูซิอ่าเห็นไหมคะ สภาพดีสภาพสวยมากๆนะคะ ต่อกันด้วยอีกคันหนึ่งนะคะ ฝาแฝดหรือเปล่าคันนี้ฝาแฝดหรือเปล่านะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกคันนึงคันนี้เจ็ดสามเก้า เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันนะคะแต่ว่าเป็นปีสิบเจ็ดราคาถูกกว่านิดหน่อยเครื่อง สามพัน เหมือนกันอยู่ที่พี่นะคะตั้งงบ ตั้งงบยังไงแค่นั้นเองนะคะซื้อไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะสนใจนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากอ่านี่เห็นไหมอย่าตกใจนะล้อหายไปไหนเราถอดล้อไปสปานะพี่นะเอ้ยโทษทีเราถอดล้อไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ รถอ่ะก่อนที่ก่อนที่อ่าเราจะมีการส่งมอบหรือว่าจะมีการนำไปวางขายเราต้องมาดูแลก่อนถอดล้อไปล้างถอดล้อไปเช็คนะคะมีการทำสปาเราจะซื้อมาแบบไม่ทำอะไรเลยเป็นไปไม่ได้นะพี่เราแบบดูแลให้คุ้มๆเลยคันนี้ลูกค้า อ่าถอดนี่ส่งขัดแม็กนะคะคันนี้ส่งขัดแม็กนะพี่มาดูอีกคันนึงคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะชอบไหมเลขทะเบียนนี้ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสวยงามนะคะตามท้องเรื่องพี่ค่ะต่อมาด้วยอีกคันนึงคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะนะคะว้าว คันนี้เป็นหน้าใหม่ค่ะพี่ดูจากสังเกตตรงไหนหน่วยพี่ดูพี่ดูด้านหลังนี่นะคะมีกระจกสามารถเปิดได้นะคะแล้วก็ข้างหน้ากระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะพี่นะคะเป็น Commuter นะคะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด เจ็ดห้าเก้า ราคาดีนะคะราคาดีจริงๆเลยพี่ๆขาต้องการซื้อไปใช้ในธุรกิจซื้อไปใช้ในหน่วยงานนะคะนะคะหรือเพิ่มเติมธุรกิจนะคะพี่แล้วกำลังมองหารถตู้นะคะแต่การซื้อรถนะคะพี่ค่ะต้องซื้อในที่ที่ได้มาตรฐานด้วยนะเรามีวารันตีหลังการขายให้ด้วยนะคะดูแลให้พี่จ๋านะคะพี่ไม่ต้องห่วงนะรถเราไม่ได้จอดตากแดดตากฝนตากลมพี่เห็นโกดังของเราไหมนี่ นี่เป็นสต็อกนะคะ รถเราไม่ได้จอดแบบว่าตามสภาพแต่ว่าขายแบบราคาไม่ตามสภาพอันนี้ไม่โอเคนะพี่คะเรานะคะเลือกที่จะเพิ่มต้นทุนในการดูแลรถเพื่อให้ลูกค้าได้รถสวยๆเกรด A แบบนี้พี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องการทำสัญญาการทำเอ่อการทำไฟแนนซ์นะคะพี่ขาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะคะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจบสดก็เยอะนะพี่ลูกค้าเรามีตังค์ทั้งนั้นนะคะมีแต่เซลล์แล้วไม่มีตังค์นะพี่ๆขาช่วยยอดกันหน่อยนะพี่ๆนะนะคันนี้ Commuter สามจุดศูนย์ ปี สิบเจ็ด หกเก้าเก้า ราคาดีนะคะคันนี้ราคาดีเลยนะคะพี่ๆขานี้ ชอบหรือเปล่านะคะติดต่อสอบถามทักมาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิป add ไลน์มาได้เลยพี่ขาโหบอกเลยนะสต็อกยังมีเข้ามาอีกรัวๆนะพี่ฮะ ไฮแอกเราก็มีนะไฮแอกเราก็มีนะเราไม่ได้มีแค่นี้นะพี่ดูนะคะนี่จอดกันยาวๆเนี่ยรถเข้าใหม่ทั้งนั้นพี่ขานะคะแต่นะคะมีการปล่อยรถตู้ทุกวันเลยลูกค้าลูกค้ามาลูกค้าบอกต่อลูกค้าลูกค้าแบบถามหาลูกค้าแบบมาหาดูอย่างเงี้ยเจอแล้วถูกใจก็จองกันไปเลยซื้อเงินสดนะคะไม่ต้องดาว อ่าซื้อเงินสดไปเลยหอบเงินสดๆมาจัดไปอย่างนี้นะคะพี่ค่ะโอ้โหสุดยอดนะรถสวยจริง อ่าจังหวัดไหนก็ซื้อได้นะคะพี่ถ้าอยู่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมพี่ติดต่อแอดไลน์หรือว่าโทรสายด่วนมาหาอิ๋วได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ขออนุญาตเดินมาทางนี้นะมันแคบนะอ่าพี่เห็นไหมอืมนี่เหมาะกับการเป็นรถโรงเรียนนะคันนี้นะ <laughs> เหมาะกับการนำไปใช้เป็นรถโรงเรียนนะอ่าคันนี้สวยดีนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูราคากันไหมราคาดีหรือเปล่านะคะ Commuter สามจุดศูนย์ เจ็ดแปดเก้า เท่านั้นเองปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลพี่ค่ะนะคะถือว่าใช้งานไม่ไม่เยอะนะถือว่าใช้งานปกติเลยนะคะรถตู้นะคะรถที่ใช้งานรถโดยสารนะถ้าไมล์แค่แสนนิดๆแสนแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วปีสิบเจ็ดตอนนี้ปียี่สิบสี่ เจ็ดปีพี่คะปีหนึ่งไม่กี่หมื่นโลเองนะคะใช้งานบางรถรถยนต์รถยนต์ส่วนบุคคลน่ะยังจะใช้งานเยอะกว่าอีกนะบางคันนะคะบางท่านอันนี้จากประสบการณ์ที่เคยสัมผัสมานะพี่นะนะคะเห็นไหมคะสวยๆครบๆแบบนี้มาคันนี้พระเอกของเราค่ะไฮแอกแบบรถบรรทุกนะคะเหมาะสำหรับนะคะลูกค้านะคะที่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ในการแบบขนขนเอ่อขนขนของขนสินค้าขนมอไซค์ขนบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราพับเบาะแล้วก็แบบเออเราสามารถไปทำได้ลูกค้าซื้อไปทำเยอะนะนะคะอ่าสวยมากเลยคันนี้เดี๋ยวดูก่อน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไฮเอ็กไฮเอ็ดนะคะ สองจุดแปด จี แอล นะคะคันนี้โหตู้บรรทุกด้วยนะคะปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นพี่คะโหได้ปี สองพันยี่สิบ นะคะราคาดีนะคะ หกแสน กว่าเองนะคะคันนี้สวยจริงสวยจริงเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะพี่ๆค่ะเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้เพียงแต่ว่าวันนี้อัปเดตสต็อกรถตู้ให้ดูเข้ามาเยอะจริงๆนะแสดงว่านะคะการขายของเรานะยอดมันต้องได้นะพี่นะยอดมันต้องได้เพราะว่าลูกค้าต้องขอบพระคุณด้วยนะคะลูกค้าให้ความไว้วางใจกันเยอะมากๆจริงๆนะคะพี่ๆค่ะรถตู้ของเรานี่บอกเลยสวยทุกคันนะคะอ่านี่สวยจริงนะคะพี่ๆขาชอบนะถ้าชอบนะหรือว่าชอบสเปคแบบไหนนะพี่พี่ลองสอบถามอยู่เข้ามาก่อนนะคะเดี๋ยวจัดให้นะพี่นะเดี๋ยวจัดให้นะนะคะสอบสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะเงื่อนไขนะคะหรือเอกสารในการใช้การออกรถนะคะเงื่อนไขแบบนี้นะคะเราพอไปกันได้ไหมบอกเลยไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดพี่จ๋านะคะไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเอกสารง่ายๆค่ะพี่ๆค่ะขอแค่ขอแค่ใช้เชื่อใจนะคะไว้ใจกันนะนะคะจริงใจต่อกันเท่านั้นเองมีอะไรบอกกันให้หมดนะคะพี่ทำพี่เอ่อพี่บอกอยู่ได้อยู่ก็ ช่วยพี่ได้ถ้าช่วยอิ๋วช่วยเต็มที่พี่โอเคไหมอิ๋วอยากขายรถพี่ก็อยากได้รถไปใช้งานนะคะไปทำมาหากินต่อยอดธุรกิจกันต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องมาหลอกมาลวงมาโกหกกันโอเคไหมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบการรีวิวการอัปเดตสต็อกรถตู้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวมาอัปเดตสต็อกรถเก๋งรถกระบะกันนะคะวันนี้เห็นรถตู้แล้วอดใจไม่ไหวโอเคไหมคะอ่ะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งสั่นกิ้งกิ้งกิ้งนะคะเพื่อนะคะเป็นการแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A แบบนี้แถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ให้กำลังใจอยู่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ